สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรากำลังพูดถึง เรื่องของความปลอดภัยในสังคมนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าถ้าประชาชนคนทั่วไปไม่รู้สึกปลอดภัย ไปที่ไหนก็มีความหวาดระแวงกลัวนั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาเป็นประเด็น ถ้าเกิดเราดูนะครับว่า ในหลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศที่ มีความปลอดภัยเช่น อย่างกับสิงคโปร์ อย่างเมื่ออดีตในไต้หวันนั้น คน จะมีความรู้สึกว่าฉันไม่ต้องกลัวฉันจะไปที่ไหนก็จะไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีใครมาทำร้ายทำลายเรา สิ่งเหล่านี้ทำให้นักลงทุนต่างประเทศในยุคนั้น หันไปลงทุนในไต้หวันอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ไต้หวันนั้นก็เกิดการพัฒนาประเทศ อย่างรวดเร็วเพราะว่าทุกคนนั้นมาลงทุนในไต้หวัน สำหรับในสิงคโปร์ก็เช่นกัน วันนี้ในสิงคโปร์นั้นในแต่ละปีนั้น มีคดีความเรื่อง อาชญากรรมนั้น ไม่เกินประมาณ1,000 คดีนะครับอาชญากรฆ่าคนในประเทศไทยนั้นมีมากมายทุกวันที่เราเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ ถ้าเกิดว่าเรานั้นยังเก็บเขาแล้วยังรักษาเขาเพราะว่าผมเห็นหลายครั้งที่คนเหล่านี้ออกจากคุกมาแล้วก็ยังไปทำการฆ่าคนอีก กฎหมายสังคมเรานั้นอ่อนแอนะครับรัฐบาลชุดนี้นี้สามารถที่จะ ใช้กฎหมายหลายๆตัว และน่าจะต้องมาปรับปรุงกฎหมายให้มันเหมาะสม กับคนเลว ที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้อีกแล้วคนแบบนี้เราไม่ควรที่จะเก็บเขาล่ะครับ วันนี้สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือประหารชีวิตสถานเดียว สังคมนั้นก็จะได้รู้สึกปลอดภัย สังคมนั้นก็จะได้พัฒนาแต่ประเด็นก็คือว่า คนเหล่านี้นั้น จะต้องได้รับ การพิจารณาให้ความยุติธรรม ไม่ใช่ว่าจะตัดสินโดยคณะกรรมการ ใดๆคณะกรรมการหนึ่งเราจะต้องมีความโปร่งใส ในความผิด แล้วในความยุติธรรม ถ้าเกิดว่าเข้าเงื่อนไขอย่างที่ผมว่าแล้วก็ เราก็ไม่ควรที่จะเก็บเขา แล้วควรจะประหารอย่างเดียวครับ นั่นก็คือสิ่งที่จะทำให้อนาคตของสังคมไทยเรานั้น มีความยั่งยืน มีความมั่นคง และจะทำให้ประชาชนนั้นมีแต่ความสุข และเจริญก้าวหน้าครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ